สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poppy ไอ ที นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ แก้ TalkBack นะครับ Samsung รุ่นเก่า Samsung อะไรเนี่ย เนาะ ก็ นี่ฮะ สภาพอันนี้เลยนะฮะ ก็คือ อมีคุณป้า ของบ้านมาให้ดูนะว่า เป็นหน้าจอ TalkBack นะครับ เผลอมือไปกด เราจะมีวิธีการปิดโหมดฟังก์ชันคนพิการทำไงดีครับ ก็แรกๆเลยนะครับ กดไปนะฮะ กดนี่เลยนะฮะ หรือว่าถ้ามีการตั้งค่า ถ้ามีการตั้งค่าอยู่ตรงนี้ ไม่เกม อ่ะ นะ ถ้ามีการตั้งค่าอยู่ตรงนี้ นะ ถ้าการตั้งค่าอยู่หน้าจอกดในหน้าจอนะครับ อ่ะ แล้วก็ไปกดที่การตั้งค่าครับ แตะสองครั้งครับ เลื่อนมาครับ นะฮะ การช่วยเหลือและการเข้าถึงครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ การแจ้งเตือน อ่ะนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ เอาสองนิ้ว ลากนะครับ ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาอีก มันจะมีคำว่า TalkBack อยู่ตรงนี้ครับ กด TalkBack เข้าไปครับ สองครั้ง สองครั้ง นะฮะ กดสองครั้งครับ ปึ๊บปึ๊บ นะฮะ ก็คือนะฮะ เป็นโหมดสำหรับคนพิการ ประมาณนี้ฮะ TalkBack นะฮะ เปิด เมื่อเปิด TalkBack นะครับ อุปกรณ์จะ อธิบายนะครับ และอ่านออกเสียง นะครับ รายการนะครับ รายการต่างๆเพื่อให้คุณ นะใช้อุปกรณ์นะครับได้ โดยไม่ต้องมองหน้าจอ ซึ่งเป็น ประโยชน์ ของผู้ใช้ที่ ของผู้ใช้ที่มีความพิการนะครับ ทางสายตาหรือมองเห็นไม่ชัดนะครับ ในกรณีนี้เราไม่ใช่คนพิการเรากดปิดนะครับ โยกสวิตช์ให้เป็น on ให้เป็น off เนาะไม่ใช่ on off เข้าไป กดสองครั้งครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีคำว่านะครับ การการสัมผัสนะครับ ตกลงจะหยุด TalkBack ให้เรากดคำว่าหยุด TalkBack ตรงนี้นะฮะ กดไปปึ๊บ แล้วก็การใช้งาน เนี่ย TalkBack ก็ปิดเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ฮะ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันทุกอย่างก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเน็ตผมอาจจะช้านิดนึง เพราะว่าผมอยู่ไกลจากเราเตอร์เนาะนะครับ เลยทำให้สัญญาณเน็ตไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะนี่ฮะ ก็คือสามารถที่จะเอ่อเล่นนะครับ YouTube หรือว่าเอ่อโทรเข้าโทรออกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเปิด TalkBack นะครับ เพราะว่าในกรณีนี้เราเผลอไปกดนะครับ เรามีวิธีการแก้ของ Samsung ครับ โอเค โอเคนะฮะ ถ้าคุณชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ภาษาอังกฤษ Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้จาก POPPY_IT นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บาย สวัสดีครับ ผมดานีเสีย